พอรู้ปุ๊บเราก็จัดการปุ๋ยได้แล้วว่าจะเอาสูตรอะไร
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะปรับดินแล้วก็
อ่า
ตรวจซะก่อนตรวจดินก่อนค่ะใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ เราก็จัดการมากน้อยนั้นก็คงจะไม่หนีกันเท่าไหร่
ค่ะ
ในการแนะนำใกล้เคียงกันก็ประมาณ1
ค่ะ
ขีดมั่ง ครึ่งกิโลมั่งอะไรเงี้ยมากน้อยไม่เป็นไรธรรมชาติเขาจัดการได้แต่ว่าจังหวะใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนอะไรอะ ระยะแรกๆในการ สร้างใบ เราจะไปให้โพแทสเซียมเยอะตูมตามเลยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
มันโพแทสเซียมมันก็ต้องมาอยู่ช่วงที่เก็บใกล้เก็บผลผลิต
ค่ะ
ช่วง90 วันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะอืม
ก็ตัวหลังก็ต้องโด่งขึ้นมา ทำให้แก่เร็วและ
ค่ะ
มีการอะไรเขาเรียกว่า ความหวานเกิดขึ้นมาเยอะ ในช่วง สร้างดอกเราก็ต้องมีตัวกลาง
ค่ะ
สูงขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
ทำให้เกิดดอก ทำลายไนโตรเจนว่างั้นเถอะ ในช่วงที่สะสมอะไรต่างๆก็มีไนโตรเจนเกิดขึ้นมาเยอะแต่ถ้าลูกกลมเยอะเกินไปเราก็เอาไนโตรเจนเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณอ้อยก็มีการ ใช้สูตรปุ๋ย เป็นจังหวะ ทำใบนี่ใช้สูตรอะไรครับ
ทำไมจริงๆก็จะมี15 5 20อย่างที่บอกแล้วก็อาจจะเพิ่ม
ครับ
ตัวหน้านิดนึงก็จะเป็น 15 0 0ค่ะเข้ามาด้วย
ครับ ทำ ทำ
ค่ะ
ทำดอกไอ ทำดอกเลี้ยง
ทำใบค่ะทำใบอ่าช่วงทำใบ
อ่า และทำให้ดอกออกใช้สูตรอะไรครับ
ตอนทำดอกเนี่ยของเราคือเราอย่างที่บอกเราพยายามที่จะใช้เราใช้สูตรเสมอไม่ใช่สูตรเสมอ15 5 20เนี่ยเรายืนพื้นตลอดค่ะจะยืนพื้นตลอดแต่ว่าถ้าอยากจะให้ดอกเนี่ยเราก็จะมีการเติมในพวกสาหร่ายพวกสะสมธาตุอาหาร
ครับ ครับ ครับ
พวกธาตุอาหารรวมต้องบอกอย่างเงี้ย
ครับ
การที่เราจะทำดอกทุเรียนออกมาได้ก็คือธาตุอาหารต้องครบ
ครับ
NPK นะคะแล้วก็ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบตามสูตรเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่า
ก็สามารถที่จะทำดอกออกมาได้
อ่า
ไม่ได้มีการใช้ปุ๋ยสูตร พิเศษอะไรค่ะ
อ่าแล้วก็
อ่าฮะค่ะ
หัวใจคือน้ำ
ใช่ค่ะน้ำ
เราต้องให้น้ำน้อยๆในช่วงนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนั้นเราก็จะเบาน้ำนิดนึง
เออ เออ
ไม่งดแต่เบาค่ะคำว่าเบาก็คืออาจจะให้สัก20นาที
อืม อ่า
อ่าค่ะ ก็คือของเราเนี่ยจะให้1วันเว้น2วัน แล้วก็ให้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราช่วงที่เราเบาน้ำหรือหลีน้ำเนี่ยก็ให้สังเกตใบด้วยว่าถ้าใบมีอาการโศกหรือมีอาการเหลือง
อืม
เราต้องเพิ่มน้ำ
อ่า
ค่ะเราปล่อยเขาโศกไม่ได้โศกเยอะไม่ได้ค่ะ
พอดอกออกมาปั๊บเราก็รอปัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัดเสร็จแล้วปุ๊บก็เบรกให้ไปนู่นเลยรอให้ใหญ่ซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
จึงให้ปุ๋ย
ค่ะค่ะ
แต่ระหว่างนี้ใช้โปรตีนอะมิโนตลอดเลย
ตลอดยืนพื้นตลอดเลยตัวอื่นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ตัวนี้ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
ทุก ทุก 7 ถึง 15 วัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช้ฉีดพ่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้หยอดโคน
ค่ะใช่ค่ะ
ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ควบคุม การทำงานของ
ค่ะ
พืช
ใช่ค่ะ
เพราะเราให้ความสำคัญการทำงานความเก่งของพืชหรือการเอาตัวรอดของพืช
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ เขาเรียกว่าต่อสู้กับสภาพอากาศแปรปรวน
ค่ะ
แล้วก็ ต่อสู้กับสารเคมีที่โอเวอร์เกินไปหรือว่าจุลินทรีย์ที่ไม่ทำงาน
ค่ะ
ก็จะให้ทำงานช่วยกัน
ค่ะ
แตกตัวปุ๋ยที่ให้แตกตัวอินทรีย์วัตถุที่ตกหล่นลงไปจากดอกบ้างจากกิ่งที่เราตัดแต่งบ้างจากฝน
อือฮึ ค่ะ
ชะมาจากที่ไหนนะครับใบที่เสียอะไรต่างๆก็จะเป็นประโยชน์กลับคืนไป
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ก็ใช้มาตลอดจนถึง ขั้นตอนสำคัญก็คือผิวสวยเราใช้ตัวนี้พ่นนะครับพ่นให้ผิวสวย
ค่ะ ค่ะ
พ่น ในช่วงที่เป็นลูกใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ขอแนะนำอย่าไปใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพปุ๋ย ที่ย่อยสลายโมเลกุลใหญ่อะ เขาจะทำให้เป็นรอยด่าง
ค่ะ
ขอแนะนำถ้า ยังไม่แน่ใจก็ใช้โปรตีนอะมิโน rd2551 ฉีดพ่นเพียงตัวเดียวทำให้ผิวด้านนอกสะอาด
อือฮึค่ะ
พวกเพลี้ยแป้งหรือว่าราดำก็จะไม่เข้ามาเพราะว่าเขาเคลียร์เซลล์ตายไงพอเคลียร์เซลล์ตายออกมา
ค่ะ
ไม่มีอะไรกินราก็ไม่เกิด ไอ้พวกเพลี้ยอะไรต่างๆเขาก็ไม่มา ทำลายเพราะว่าเปลือกอะไรต่างๆเขาก็สร้าง ไขมันสร้างสารอัลคาลอยด์ขึ้นมาที่เปลือกทำให้ไม่เหมาะสม